พ่อผมก็ทิ้งทวนคำหนึ่งว่าถ้าพูดกันดีๆไม่รู้เรื่อง ก็มีเหตุอีกก็จะมีรถตู้สีดำมารอรับพวกไปกระทืบแล้วก็กลับมาส่งที่โรงเรียน นะหลังจากนั้นทุกคนก็ The Van The Van
แหวนนี่หว่า
The Van พ่อมันเป็น The Van หลังจากนั้นผมก็มี ฉายาว่าเป็นลูกมาเฟีย
อ่า
เขาจะเรียกผมที่โรงเรียนว่าไอเนี่ยมันคือลูกเจ้าพ่ออย่าไปยุ่งกับมัน
อ่า
พ่อเป็นมาเฟีย
เฮ้ย
จริงมันคือลูกมาเฟีย
เฮ้ยเหรอ
ใช่เพราะผมก็ผมไม่อยากให้พ่อรู้อ่าผมก็ขึ้นไปปั๊บอ่าสักพักพ่อก็เรียกผมลงมาผมก็ลงมาปุ๊บพ่อก็หัวเราะก็ถามเอ้า
อ่า
หน้ามึงไปโดนมา
อ่า
เราก็ตอบอย่างเร็วเลยตกบันได
อุ้ย
เออแบบ
ตายแล้วตกบันไดสภาพแบบนี้
ใช่ตกบันไดตกบันไดเออแบบแล้วก็แบบหัวปูดเป็นลูกมะนาวเลยนะพี่
ครับ มันตกยังไงวะ
เออ
เออ
อะไรเงี้ย
พ่อผมก็บอกว่าโอ้โห นี่ชกกับคนเนี่ยแพ้ แพ้เละขนาดนี้เลยเหรอวะอ่าแบบพ่อผม
อืมอืมเขาจับเขาคงรู้อ่ะ
พ่อผมก็มีจิตวิทยา
อ่า
ด้วยความที่เขาถามมาแบบนี้เราเลยแบบ หลุดออกไปว่าแบบยังไม่ได้สู้เลยคือโดนลุมพ่อก็พูดคำหนึ่งว่า นี่มันคนดีเนาะโดนกระทืบมายังไปปกป้องมันอีกเออเราก็ฟังคำพ่อเราพ่อเราไม่พูดถูกว่าอ่ะไม่เป็นไรจำมันได้หมดไหม
อืม
โอ้จำมันได้หมดทุกคนโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาที่โรงเรียน
คุณพ่อคุณ
พ่อตอนนั้นพ่อพ่อสักยังพ่อสักยัง
เออ เออ
อ่ะสักสิพ่อ
เออ
พ่อสักเหมือนนี่เลยหนังฮ่องกงอ่ะ
อธิบายง่ายๆพ่อผม
เหรอเหรอเหรอ
ใช่
พ่อผมก็จะใส่สูทแบบนี้แหละ
เออ
แต่ว่าสักเนี่ยทั้งตัว
เออ
ให้จินตนาการเหมือนหนังฮ่องกงหนังเกาหล
หนังฮ่องกงเลยเออ
อ่า
ี
หลิวเต๋อหัว
อ่า เออ
ยุคนั้นอ่ะ
ญี่ปุ่นสักแต่ขา
อ่าอ่า
หลังทั้งตัวแหละ
ครับ
อ่าตอนเที่ยงของวันรุ่งขึ้น
อ่า อ่า
มีเสียงออดแล้ว เด็กชายวิเชียรผู้ปกครองมารอพบที่ห้องฝ่ายปกครองผมก็เลยเข้าห้องฝ่ายปกครองในระหว่างนั้นนะเพื่อนผมก็มาเกาะเกาะมันอ่า
ดู ของกงแล้ว
มันเป็นห้องกระจกใสเพื่อนมันก็มาเกาะดูแล้วภาพที่ผมเห็นพ่อผมเดินมาก็คือเดินใส่สูทสีดำมาใช่ไหมแล้วก็มีคนใส่ชุดซาฟารีอีกสองคน
อ่า ครับ
เดินตามหลังมา
อ่า
อ่าเป็นผู้ชายแบบ
อ่า
อ่าร่างใหญ่สองคนเดินมาเหมือนเหมือนจะไปฆ่าคน
อ่า <laughs> ดูรู้ว่าเอ่อน่าจะมาภารกิจอะไร
ใช่ใช่แต่ไอ้สามคนเนี้ยโหดๆเนี้ย
อ่า
เออ
สักทั้งตัวเนี่ย
ครับ
มาในโรงเรียนมัธยม
อ่า
พ่อผมก็เข้าไปในห้องฝ่ายปกครองแล้วพ่อบอกว่าเนี่ยอ่ะดูสภาพลูกชายผมสิอ่าคุณช่วยไปเรียก ไอ้คนที่มัน ทำเมื่อวานอ่ะ มาขอโทษหน่อยสิ
อืม
อ่าครูก็บอกว่า เออ เดี๋ยวผมจัดการให้ได้ไหมครับ
อืม
อ่ามันเป็นเรื่องของเด็ก อ่าอันนี้ผมจำได้ไม่ละเอียดนะ
เออ
ครับ
เอ่อพ่อผมมันดึงไอ้ไม่ใช่ปืนเป็นโทรศัพท์รุ่นกระติกน้ำใหญ่สมัยก่อนอ่ะ
อ่า โอ้ใหญ่ด้วย
เออ
โอ้แต่รุ่นก็อันเท่านี้
เออ เออไม่ฟาดไปที่โต๊ะฟัง บอกไว้เลยนะว่าพวกเจอตอแล้ว
หนังเรื่องอะไรวะเนี่ย
เออเหมือนในหนัง
เหมือนในหนังเลย
เหมือนในหนังเลย
ปึ้งพบเจอต่อแล้วล่ะ
ผมก็ยังตกใจว่าพ่อจะทำอะไร
<laughs> ครับ
พ่อบอกว่าพ่อเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาหาเรื่องเด็กๆแต่ที่จะมาเนี่ยก็คือจะมาบอกเด็กๆว่าพ่อพวกเดือดร้อนแล้ว
เฮ้ย
คือเพิ่งไปกันใหญ่แล้วไป
ไปกันใหญ่แล้ว
ตรงตรงนั้นก็มีแบบเด็กนักเรียนมาเกาะเป็นตุ๊กแก
อ่าอ่า
เออ
ปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักอ่ะก็เรียกพวกรุ่นพี่อะไรมาก็ขอโทษขอโพยอะไรกันไป
ครับ
อ่าเสร็จปุ๊บพ่อผมก็ทิ้งทวนคำหนึ่งว่าถ้าพูดกันดีๆไม่รู้เรื่อง ก็มีเหตุอีกก็จะมีรถตู้สีดำมารอรับปุ้มไปกระทืบแล้วก็กลับมาส่งที่โรงเรียน นะหลังจากนั้นทุกคนก็ The Van The Van
แหวนนี่หว่า
The Van พ่อมันเป็น The Van หลังจากนั้นผมก็มี ฉายาว่าเป็นลูกมาเฟีย
อ่า
เขาจะเรียกผมที่โรงเรียนว่าไอเนี่ยมันคือลูกเจ้าพ่ออย่าไปยุ่งกับมัน
อ่าไม่มีใครกล้าแตะ
อ่า
ก็ไม่มีใครกล้าแล้ว
เลย
หลังจากนั้นก็ไม่มีละ